diang ini penung ini nih, uh, uh, deh berdeh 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 tung, uh, heang udah ini, oh, ทำนี้ตื้อพี่น้องอย,อย่าหลุดเด้อโคตรแต่ทำนี่แล้วืาอทีนี่เห็นมันหนึ่งแล้วนำไมมันหลุดล่ะเงียบเลยเอาลุดอีหลือโอ้บ่หลุดคลิกเลยพี่น้องนี่ ตัวม่ใหญ่เนอ้อ้แต่ว่ามันเน่งเมื่อกี้นี่แห้งครับพี่นอ้องแหล่งเล็กแหล่งเล็กกะแหกมันแล้วพี่น้องนี่้

ผายอย่างโน,น้โอ้บ่วใหญ่กินบางแหงเนาะคิดว่าสเสียนปลาคอใหญ่พอปิ้งอยู่พี่น้องเลยเออยาเดิพี่น้องพี่น้องโอ้มันกินมันกินบางแหงเนาะพี่น้อง หลังนี้เห็นสีขาวๆพี่น้องโอ้ยออมาจะถึกแน่นบอลหรือว่าขาวเขียดฮะโอ้โหชื้แล้วพี่น้อ <laughs> งนี่น <laughs> น นี่โอ้นี่เบ็ดสองทางเนาะเบ็ดสองทางนี่ทึกดีขนาดเนาะโอ้มันตายก่อนไปนล้อไงเขมานะเพื่น้อง,ง,อองสุดยอด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องอเห็นเห็นแตก,กลด้พี่น้องเลยน้องตัวมัใหญ่ตัวนี้โอ้ตายอกันโอ้อย่าสวยปุ๊งยังพี่น้องนี่รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนี่โอ้ โจ้อยเนาะพี่น้องตัวนี้นกินิตุยดีนะเนาะเบ็ดปอมลางนีพี่น้องโอ้แปลกประหลาดมันกินแล้วมันเต้นขึ้นมาน,นี่เนาะแล้วมันขึ้นมาเกี่ยวแบบนี้ได้ยังไงเนาะแล้วกระโบได้โตใส่อยู่นี่เนาะ ้ใหญ่ลูกพี่นอ้องโอ้ถืกแต้วานหมดเลยแม่จนเหลืองเลยพี่นอ้องใหญ่ใหญ่ใหญ่หญสีฮากีตหมดเลยแบบนี้ก็ใครแน่พี่น้องมา